วันนี้ผมจะมาทายนะครับ ว่าแฟนเอาบล็อกไหน เอ้ยจะแอบดูเพื่อ มาครับ ผมเริ่มทายก่อน เอ้ยไปไหนอ่ะ เอ้ยเอ้ยเกียนเกียนเกียนผมขอทายก่อนนะครับว่า ระเบิดได้
ไม่ใช่
เอาผิด
ของเธอสีเขียวใช่ไหม
ไม่ใช่ ของเธอเป็นบล็อกดินหรือเปล่า
ไม่ใช่ แล้วของเธอล่ะเป็นสีแดงใช่ไหม
ไม่ใช่ ของเธอเป็นกระจกหรือเปล่า
ไม่ใช่ ของเธออ่ะเป็นกระจกใช่ไหม
ไม่ใช่เหี้ยเสียงรถ ของเธอเรืองแสงหรือเปล่า
ไม่
ไม่เหรอ
ของเธอเป็นบล็อกดินไหม
เป็นบล็อกดินไหม ไม่ ของเธอสีแดงไหม
ไม่
เหี้ย ง่ายว่ะง่ายว่ะ
ของเธอสีม่วงใช่ไหม
ไส้
เออขอได้เขาทายเลยไหม
เอาก็ทายเลยสิ
เขาคิดว่าของเธอเป็นอันนี้
โอเค เขาเพี้ย
แล้วเธอล่ะคิดว่าของเขาอันไหน
ของเธอ เขาคิดว่าเป็นบล็อกน้ำแข็ง
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่
เย่ตอบถูก ทายนะครับว่าแฟนผมเอาบล็อกไหน บล็อกผมจะทายถูกไหมมาเลย let's go เขาขอทายว่าของเธอเป็นบล็อกที่ทำเสียงได้
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
ของเธอมีควันพุ่งออกมา
ไม่มี บล็อกของเธอไม่เต็มบล็อก
ไม่ใช่
คุยไม่ใช่ว่ะ
บล็อกของเธออ่ะไม่เต็มบล็อกด้วยใช่ไหม
เต็มเต็มบล็อกเลย ของเธอทำ damage ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อโอเค
แล้วบล็อกของเธอมัน craft ได้ใช่ไหม
อืม ไม่แน่ใจ น่าจะ แล้วบล็อกของเธอมีสีน้ำตาลใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
บล็อกของเธอมันเด้งดึงใช่ไหม
ไม่ใช่
อืม
บล็อกของเธอมันเด้งดึงได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เหรอ
บล็อกเธอเกี่ยวกับแร่ไหม
เกี่ยวเป็นแร่เป็นแร่
อืม
บล็อกเธอเป็นแร่ไหม
เป็น
โอเคเป็น เว้ยบล็อกไม่ใช่แร่เยอะบล็อกเธอเป็นแร่สี สีแดง
ไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่
ของเธออ่ะสีแดงแน่นอน
ไม่ใช่บล็อกเธอสีม่วง
ใช
ฮะ
่
เฮ้ยบล็อกเธอสีม่วงเขาทายว่าเธอเป็นบล็อกอันนี้
อืม
ถ้าเธอทายบล็อกเขาสิ ไม่ใช่ มาดู มาดูบล็อกเดียวกัน
เอา
อืม บล็อกเดียวกันเลยเอ้ย
โอ้
สรุป เออเสมอ เพราะว่าบล็อกเดียวกันนะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดไลค์กดไลค์แบบนี้เลยนะครับ
อ่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ไม่กดกูกูกระทืบไม่ใช่ ไม่ใช่ กดไลค์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ คุย เอ้ยเอ้ย มา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีคนทุบทะลุวะเนี่ย ทำอะไร
อ้าวฉันก็เห็นว่าเขาสิ
เธอก็เห็นว่าเขาเหมือนกันก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาทายเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มกันเลยไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเจ็บตูดอะไรอ่ะ เริ่มเลย ขอทายว่าของเธอเป็นเป็นฟาง นี่ไงทายเลยแค่นั้นแหละไม่ใช่ฟาง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
โคตร อืม
ของเธออะบล็อกมันจะมีสีเขียวด้วยใช่ไหมใช่ไหม
เออใช่มีสีเขียว แต่เป็นสีเขียวเข้ม ของเธอทำ damage ได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ โอเค โอเค ง่ายง่ายง่าย
ของเธออะมันมีสีน้ำตาลด้วยใช่ไหมในในลายมันลายบล็อกมันมีน้ำตาลด้วย
ใช่ใช่มีสีน้ำตาล ใช่ใช่ใช่มีสีน้ำตาล ชิบหายละ
อุ้ยเหลืออันเดียว
กูตาย เฮ้ย อันเดียวอะไรอ่ะ เหลือตั้งเยอะอืม
ก็ก็บล็อกสีเขียวมันน้อยมากเลยนะ
เอาเหรอ
อืม
เออ ของเธอ เป็น เป็นบล็อกมีลวดลายไหม
ไม่มี
ไม่มีชิบหายละพวกมี
เขาทายเลยได้บอ
ทายเลยครับ
เธอทายเลยเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ทายเขาแพ้เขาคิดไม่ออก
เธอทายมาก่อนเขาว่า
เขา
ของเธออ่ะเป็นอันนี้
ใช่ใช่ถูกต้อง
เย
เขาเขาคิด้ไม่ออก ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ก็ดีนะครับ ผมจะได้มีคนดูเยอะๆนะครับ ใครไม่กดผมกระทืบนะครับโอ้ยผมผู้เล่นขอบคุณครับผมไปแล้ว
อืม
บ๊ายบาย วันนี้เราก็จะมาเล่นทายบล็อกข้างหน้าของแฟนนะครับ ว่าจะเป็นบล็อกอะไร เราจะทายถูกหรือไม่ไปมาเริ่มกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เขาขอทายว่าของเธอทำ damage ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อืมโอเคโอเค คลิปที่แล้วบอกมีคนบอกว่ากองไฟทำ damage ได้อ่าผมผิดอยู่นะครับผม
ของเธออ่ะมันมันมันไม่เต็มบล็อกใช่ไหม
เต็มบล็อกเลย ของเธอไม่เต็มบล็อก ใช่
เต็ม
เต็ม โอเค เต็มบล็อก easy แล้ว อันนี้ง่ายอยู่
อะไรอะ
ของเธอเป็นบล็อกฟางหรือเปล่า
ไม่ใช่วุ้ย
ไม่ใช่โอ้ย ทายเลยแค่นี้แหละ มันไม่
ของเธออ่ะเป็นบล็อกที่มีสีขาวไหม
ไม่มี ไม่มีสีขาวเลย ของเธอเป็นบล็อก copper หรือเปล่า
ไม่ใช่
ผิด
แล้วของเธออ่ะมันเป็นบล็อก craft ได้ใช่ไหม
บล็อกนี้ค้าไม่ได้ ของเธอเป็น เป็นบล็อกมีลวดลายไหม
ไม่ใช่ เธออ่ะเป็นบล็อกเกี่ยวกับ แร่ใช่ไหม
ไม่ใช่แร่ ของเธอเป็นแร่
ไม่ใช่
เลย โอเค
ของเธออ่ะเป็นบล็อกเกี่ยวกับ เสียงดนตรี
ไม่ใช่ครับ
ของเธออ่ะมันทำให้เด้งดึงด้วยใช่เปล่า
ไม่ใช่ของเธอทำให้เด้งดึงแล้วก็เดินเหนือๆใช่ไหม
อืม
เฮ้ยใช่ตายยัง Athicha อันของเธอ เป็นบล็อกนี้ใช่ปะครับทายพร้อมกันครับขึ้นมาครับ หนึ่ง สองสามนี่
ไม่ใช่
เอาเฮ้ยไม่ใช่เหรอ
เธอเป็นบล็อกนี้ปะ
ไม่ของของเธอเป็นอืม คลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย วันนี้ผมก็จะมาทายบล็อกข้างหน้าของแฟนเหมือนเดิมนะครับผมมามาเริ่มกันเลยผมเริ่มก่อนนะครับของเธอเป็นบล็อกมีลวดลายไหมมีโอเค
บล็อกของเธออ่ะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม
เฮ้ยมีนะมีนะมีนะ
ได้โอเค
ของเธอเป็นบล็อกมีหินใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีหินเหรอ
ไม่มี
ไม่ใช่แบบบล็อกแร่อะไรอย่างเงี้ย
มา
โอเค
บล็อกของเธออะ เป็น เต็มไหมมันเต็มไหม
เต็ม
เต็มเหรอ
แย่ บล็อกของเธอ มีสีเหลืองไหม
มีนิดนึง
มีนิดนึง
บล็อกของเธออ่ะ มีเสียงไหม
ไม่มีบล็อกของเธอเรืองแสงไหม
ใช่
นี่ไงมาเข้าทายเลยของเธอบล็อกนี้
ใช่ บล็อกนี้
เอ้ยใช่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายวันนี้ผมก็จะมาทายบล็อกข้างหน้าของแฟนนะครับผมว่าจะเป็นบล็อกอะไรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม มาเริ่มกันเลย บล็อกของเธอมีสีเหลืองหรือเปล่า
บล็อกของเธออ่ะเป็นกระจกใสใช่ไหม มีไหม
มีมีกระจกบล็อกของเธอมีแสงไหม
ไม่มีจ้า
มีสองละมีสองละอ่า เขาขอทาย
เอ้ยเขาก็ขอทาย
มาหนึ่งสองสาม ถูกไหม
ของของเธอทายเขาไม่ถูกอ่ะ นี่เขาเป็นอันนี้
มันเหลืองตรงไหนมันเป็นกล่องอ่ะดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
เอา เย่